ในเรื่องไข่มุกแม่บ้านหน้านิ่งของตระกูลเทวสถิตไพศาลตระกูลใหญ่ไฮโซมี power ระดับต้นๆของประเทศ ไข่มุกเป็นหนึ่งในเกือบ 20 กว่าคนที่เป็นแม่บ้านแล้วก็ได้รับเงินเดือนเกือบแสน เพื่อดูแลคนในคฤหาสน์นี้ คุณสมบัติแม่บ้านยังต้องประกอบไปด้วย 3 สิ่งนี้คือ 1. เข้าใจการเสิร์ฟอาหารโดยเฉพาะของต้ม 2. ทำงานภายใต้แรงกดดัน 3. เข้าใจนิสัยของสุนัขเจ้านายดี ดังนั้นสิ่งที่ไข่มุกต้องทำเพื่อแลกเงินคือทำงานบ้านและบริการเจ้านายแทบทุกอย่าง ตั้งแต่เสิร์ฟอาหารแต่งตัวให้เจ้านาย ฟังดูเหมือนอาจจะน้อย แต่ด้วยความใกล้ชิดกับเจ้านายท่านใหญ่แล้วเนี่ย เธอต้องติดตามตัวไปทุกที่ตั้งแต่ในห้องอาหาร ห้องทำงาน ห้องดูผีเสื้อ เรือยอชต์ส่วนตัว เวลาทั้งหมดของเธอ ร่างกายและจิตใจจึงตกเป็นของนายท่านใหญ่เพื่อแลกกับเงินนี้ จากเหตุการณ์ยอมจ่าย 70,000 บาทให้คนรับใช้ในซีรี่ย์สืบสันดาน เราเลยปิ๊งได้ไอเดียไปทำการตลาดต่ออีกแล้ว ไอเดียการตลาดแบบที่ 1 Personal Assistant สร้างความสะดวกสบายให้ตัวเอง หรือเพราะเงินมันเหลือเยอะเลยซื้อความสะดวกให้ชีวิต จากในเรื่องจะเห็นเจ้านายทุกคนในตระกูลเทวสถิตไพศาลจ้างคนรับใช้ของใครของมัน เพราะแต่ละคนเนี่ยเรื่องมาก เอ้ย มี detail และรสนิยมการกินนอนเที่ยวทำงานเนี่ยแตกต่างกันไป ถ้าเป็นคนทั่วไปอาจมีคนใช้หนึ่งคนแต่รับใช้ทั้งบ้าน งานที่ออกมาก็จะเป็นชีวิตประจำวันทั่วไป แต่คนรวยมีไลฟ์สไตล์พิเศษไปอีกคือ ไหนจะต้องเชิญเพื่อนมากินเลี้ยง เชิญนักการทูตมาบ้าน ชุดแต่งตัวก็จะสลับไปวันหนึ่งเนี่ยหลายสิบชุด อาหารก็จะต้องเตรียมให้ดีหน่อย การตลาดแบบนี้เลยคล้ายๆในเรื่อง คือลูกค้าที่ต้องการ personal assistant เนี่ยจึงค่อนข้างมีฐานะดีมาก เวลาน้อยต้องการความสะดวกสบาย และยอมใช้เงินแลกเวลา ยกตัวอย่างถ้าเราขายสินค้าราคาแพงมาก การทำโปรโมชั่นหรือว่าให้คนกลุ่มนี้มาเก็บคูปองและรอใช้วันส่วนลดเนี่ยคงจะไม่เหมาะนะ แต่ลองปรับมาเป็นสนใจจองล่วงหน้าได้ หรือแจ้งเตือนก่อนล่วงหน้าเมื่อมีรุ่นใหม่เข้า แต่ให้เป็นบริการส่งถึงบ้านด้วยรถจัดส่ง และคนดูแลระหว่างรับมอบสินค้า สามารถให้คำแนะนำได้ทันทีเมื่อรับสินค้าแล้ว